ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
หนึ่งเรื่องที่อยากจะเดินหน้าต่อกันเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมเรื่องของหวย 80 บาท
อา
มองหาซ้ายมองหาขวาอยู่ไหนอะ
อา
หาไม่เจอก็มีหลายมาตรการออกมาที่จะแก้ไขเหลือเกินแล้วก็ล่าสุดค่ะออกมามาตรการนี้ชวนเข้าร่วมเครือข่าย GLO นะคะคุณผู้ชมโดยเปิดนำร่องก่อนแหละ2พื้นที่กรุงเทพกับนนทบุรีเนี่ยนะคะก็เจตนารมณ์อย่างที่บอกแหละเพื่ออะไรเพื่อให้ขายได้ในราคา 80 บาทตามที่กฎหมายกำหนดลอตเตอรี่ต้อง 80 บาทเท่านั้น
เราไม่ได้อยู่น้องอาจจะต้องลงทุนในระดับแบบเป็นหลักหลายพัน
นำร่องไปค่ะก็เปิดรับสมัครในกรุงเทพกับนนทบุรีรวมทั้งหมดเนี่ย
หมายถึงจะต้องมีความคุ้มค่าคนทุกท่านเนี่ย
56 จุด
จากที่อื่นมาแล้วขายเกินราคาสลากชุด
กรุงเทพนะคะจะมีทั้งหมด 50 จุดในขณะที่นนทบุรีอีก 6 จุดด้วยกัน ก็เปิดรับสมัครยาวๆไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคม พอสมัครเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนการคัดเลือกแล้วก็จะประกาศผลในเดือนพฤษภาคม และสำหรับคุณสมบัติที่ทางด้านของกองสลากเขาวางเอาไว้นะคุณสมบัติเนี่ยคือคุณจะต้องเป็นตัวแทนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกองสลากก็จะมีข้อมูลเดิมของคุณอยู่ค่ะแล้วคุณก็จะต้องมีจุดขายชัดเจนไม่เดินเร่ขายนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyGLO เอาไว้ด้วยแล้วก็ต้องมีกล้องวงจรปิดณจุดตรงที่ขายนะ
อืม
นอกจากนั้นต้องนำเสนอแนวทางป้องกันที่จะไม่ให้มีการนำไปขายต่อเนี่ยนี่คือคุณสมบัติเช็คตัวเองถ้าครบถ้วนตามนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมเครือข่ายนี้นะคะเราลองฟังเสียงรายละเอียดโครงการนี้เพิ่มเติมจากโฆษกกันหน่อยค่ะ
หลักการที่เราเลือกเนี่ยเรามี56จุด ก็คือกรุงเทพมหานคร50จุดคือเขตละจุด แล้วก็เป็นนนทบุรีซึ่งมี6อำเภอก็จะอำเภอละจุด ถามว่าที่เราเลือกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นโครงการนำร่องกรุงเทพมหานครและนนทบุรีเป็นพื้นที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะเดินทางไปติดตามดูแลง่าย แล้วก็เป็นจำนวนจุด56จุดที่ไม่มากเกินไปทำให้เราควบคุมได้ง่ายและไม่มากเกินไปที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะ โครงการนี้ถ้าเราดำเนินกว้างเกินไปเราจะคุมอยู่ไหมมันจะทำให้เกิดการเสียสิทธิ์ลิดรอนคนอื่นไหมเราจึงเริ่มต้นที่56จุด56จุดนี้เนี่ย ลูกค้าก็จะรู้ว่ามี จุดที่ขายสลากในราคา80 บาทที่เรียกว่า GLO Official Seller เนี่ยนะครับ เราก็จะประกาศและก็บอกว่ามันอยู่จุดไหน
ก็คือส่วนหนึ่งอ่ะทางกองสลากก็จะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยสำหรับคนที่เข้าร่วมเครือข่ายว่าเอาไปซื้อตรงไหนได้บ้างที่มันจะหาลอตเตอรี่
ครับ
80 บาท คุณผู้ชมวันนี้เนี่ย2 มีนาคมเขาจะเปิดรับสมัครถึง 5 มีนาคมเหลือเวลาอีก 3 วัน ตัวเลขที่มีคนเข้ามาสมัครแล้วเนี่ยกรุงเทพมาแล้ว 239 รายจ้ะนนทบุรีอีก 25 ราย ย้ำว่าเปิดถึงวันที่ 5 มีนาคมมีเวลาอีก 3 วันนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวรอการประกาศผลคนผ่านคุณสมบัติก็คือเดือนพฤษภาคม และหลังจากผ่านคุณสมบัติ สำหรับคนขายที่เขาร่วมเครือข่ายจะได้รับอะไรก็จะได้รับลอตเตอรี่เพิ่มจากงวดละ 5 เล่มเป็น 25 เล่ม
ครับ
มีข้อแม้ก็คือห้ามนำไปขายต่อ แล้วก็ห้ามขายเกินราคา 80 บาทนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าถ้าคุณขายเกินราคาคุณจะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ยึดเงินประกันด้วย
ครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าตีเป็นตัวเลขถ้าสมมติว่าได้ไป 25 เล่มแบบเนี้ยเท่ากับว่าถ้าขายได้ต่อเดือนขายหมดก็จะได้กำไรจากการขาย 45,000 บาทเลยนะคะ
อื้อฮือ
อ่ะอันนี้ก็เป็นกฎระเบียบอะไรเบื้องต้นเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ไปแล้วเราลองไปฟังเสียงสะท้อนหน่อยไหมพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากอ้าวพอมีมาตรการแบบนี้คิดว่ายังไงน่าจะดีไหมน่าจะขายได้ไหม 80 พ่อค้าลอตเตอรี่ค่ะที่เทศบาลเมืองเลย
80 บาทเป็นไงฮะ
แถวกรุงเทพทำไปก่อน
พูดคำนี้เลย
แล้วเขาก็ถ้าได้ผลก็ถึงจะออกมา
ไม่มีวัน
ไม่มีวันเลยเหรอ
ต่างจังหวัด
ไม่มีวันหรอกที่จะขายในราคา
โอ้โฮ
80 เพราะอะไรอ่ะคือถึงแม้ว่าจะให้มาจาก
ครับ
5 เล่มให้เป็น 25 เล่มแล้วเนี่ย
อืม
ประเด็นอ่ะบอกไปแล้วไงว่ามันไม่ได้อยู่ที่จำนวนจะเล่มหรือจะฉลากหรือจะการพิมพ์ประเด็นอยู่ที่อะไร
แต่ว่าอันนี้มันหมดแล้วเนี่ย
คนกลาง
อืม
ถ้าตราบใดที่ยังมีคนกลาง 80 บาทก็ไม่เกิดแน่นอนฟังเสียงดูพร้อมกันค่ะ
ตราบใดลอตเตอรี่ยังผ่านมือคนอยู่เนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเกิน
อืม วิธีที่ดีที่สุดก็คือให้มันออกมาแล้วขายตรงเลย
ใช่ พิมพ์ออกมา เยอะๆแล้วก็ใครอยากขายก็ไปซื้อขายเลยอย่างนี้นะ
อ๋ออย่างนั้นเนาะ
อย่างนั้นมันจะตายลอตเตอรี่นะ
อืม
เอา เดี๋ยวนี้นะ คนที่ได้นะไม่ค่อยขายหรอกคนที่ไม่ได้จะขายเยอะ
อืม
อืมไม่มีทางถูกไหม80 บาทเนี่ยซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นคนเสี่ยงโชคเหมือนกันงวดละ2ใบคุณผู้ชม2ใบยอมรับซื้อมาในราคา200 บาท
อ้าว
ไม่ใช่160 บาทถูกไหมถ้า 80 บาท2 ใบคือ 160แต่นี่คือ200
ค่ะ มันหาไม่ได้
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ